ความคืบหน้าเหตุไฟไหม้โรงงานพลาสติกที่จังหวัดระยองช่วงเที่ยงที่ผ่านมาจนทำให้พนักงานต้องวิ่งหนีตายกันจ้าละวันล่าสุดมีรายงานว่าสามารถควบคุมเพลิงได้แล้วครับ นี่เป็นภาพเพลิงที่โหมลุกไหม้โรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์พลาสติกอยู่ในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนะครับแค่เห็นภาพก็รู้ถึงความน่ากลัวของไฟไหม้ครั้งนี้จะเห็น
ค่ะ
ไฟกำลังลุกไหม้
เปลวเพลิงที่โหมขึ้นมา
อื้อฮือ
ควันสีดำนี่พวยพุ่งเต็มไปหมด
โรงงานซึ่งชาวบ้าน
ค่ะ
เลยนะครับ
บอกว่าน่าจะเป็นโรงงาน
พนักงานกว่า 60 คนครับที่ทำงานอยู่ที่โรงงานต้องหนีเอาตัวรอดออกมาด้านนอกออกมาอย่างพื้นที่ที่ปลอดภัยเบื้องต้นพบชายชาวจีนที่อยู่ในโรงงานโดนไฟลวกตามร่างกายได้รับบาดเจ็บนะครับ
พลาสติกนะครับ ซึ่งไฟโหมแรงมาก แล้วก็มีระเบิด เป็นครั้งๆนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องระดมรถน้ำดับเพลิงกว่า 20 คันเข้าไปควบคุมเพลิงใช้เวลากว่า 2 ชั่วโมงครับจนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ ด้านคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่าเหตุไฟไหม้โรงงานแห่งนี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยพนักงานมีอยู่ประมาณ 60 คนแต่กำลังจะหยุดพักเที่ยงไปกินข้าวพอดี
อืม
จุดที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่เก็บพลาสติกและยางพาราเป็นเขาเก็บเอาไว้ครับเตรียมจะนำเข้าเครื่องจักรแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์และคาดว่าจุดตรงนั้นเนี่ยที่ไฟไหม้อาจจะเกิดความร้อนขึ้นก็เลยทำให้มีเปลวเพลิงเผาไหม้ไปลามโดนพลาสติกและแน่นอนอย่างที่ทราบกันพลาสติกนี่เป็นโอ้โหเชื้อเพลิงอย่างดีเลยนะครับพอมันติดทีนึงมันลามเร็วมากแล้วก็ดับยากมาก
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มันขยายวงกว้างไปแบบนี้ นอกจากนี้พอไฟมันลามไปเรื่อยๆยังไปโดนถังก๊าซ LPG 50 ถังที่อยู่ในโรงงานอีก
โอ้โฮ
ระเบิดสิครับเจอถังก๊าซเยอะขนาดนั้นก็เลยเกิดการระเบิดเป็นระยะระยะแบบนี้นะน่ากลัวมากสุดท้ายเคราะห์ดีครับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาดับไฟเอาไว้ได้ทันครับ
เออ ค่ะ
ช่วงนั้นพักเที่ยง
ครับ
ครับ
แล้วที่เหตุเพลิงไหม้เนี่ยคือสาเหตุอะไรเพราะอะไรพี่
เบื้องต้นเท่าที่ถามกับทางโรงงานเนี่ยเขาว่าน่าจะเกิดจากความร้อนที่อยู่ตรงจุดเก็บเพราะมันเป็นพลาสติกเนาะ
ครับ
มันเป็นเศษพลาสติกที่เขาเป็นวัตถุดิบในการผลิต
อืม
น่าจะเกิดจากการผสมแต่ตรงนี้ต้องรอให้ทางกองพิสูจน์หลักฐานดูอีกทีเนาะเพราะว่ายังฟันธงไม่ได้แน่ครับว่ามันเกิดจากอะไรแน่
ช่วง ครับ ครับแล้วช่วงที่ไหม้นี่คือมีพนักงานอยู่หลายคนไหมครับ
วันนี้พนักงานที่เขาทำงานเห็นเขาแจ้งว่าประมาณ60คนเนื่องจากว่าพนักงานเนี่ยเขาจะอยู่ในส่วนของผลิตแต่ตรงที่ไหม้เนี่ยมันเป็นส่วนที่เขาเก็บพวกวัตถุดิบ
อืม โอ้จุดี
ครับ
เกิดจากความร้อนก็เลยไหม้เองใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนั้นนะช่วงเบื้องต้นประมาณนั้นยังไม่ได้ฟันธงว่าสาเหตุจากอะไร
ที่ ที่ ครับ
เบื้องต้นทางโรงงานกำลังรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรจังหวัดระยองเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับส่วนความเสียหายนอกจากตัวอาคารของโรงงานแล้วยังมีพวกเม็ดพลาสติกยางพาราอย่างที่บอกครับเป็นพวกวัสดุก่อนจะเอาไปแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับทำเป็นเสื่อน้ำมัน
ค่ะ อืม
รวมถึงมีเสื่อน้ำมันที่เขาผลิตเสร็จแล้วด้วย มูลค่าความเสียหายประเมินแล้ว ไม่น่าจะต่ำกว่า 20 ล้านบาทเลยนะครับ นี่คือแค่ความเสียหายอย่างเดียวนะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้อาจจะต้องประเมินมลพิษทางอากาศด้วยนะครับ เพราะว่าไหม้โรงงานพลาสติกแบบนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอันตรายกับชาวบ้านที่อยู่รอบด้วยหรือเปล่านะครับ
ค่ะแล้วไม่นานกว่า2ชั่วโมงด้วยนะคะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ